สวัสดีครับวันนี้ก็ มาอยู่กับช่วงรถจิ๊บเล็ก ประดิษฐ์เหมือนเคยนะครับ จากที่รอการประดิษฐ์ เป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับ ก็ เสร็จ สิ้นแล้วนะครับ กับรถจิ๊บเล็กประดิษฐ์คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู รอบๆคันก่อนนะครับ
Okay.
อัตราส่วนก็เท่าเดิมนะครับ อันนี้มี ล้ออะไหล่เสริมด้านหลังด้วยนะครับ เพิ่มความดุดันมากขึ้นนะครับ ช่วงล่างก็ เป็นแบบ เพลาขับนะครับ ส่วน โช้คอัพก็เป็นแบบแหนบนะครับด้านหลัง ด้านหน้าก็ เป็นแหนบนะครับ นี่ก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับหลังคา หลังคานี่สามารถถอด ประกอบได้นะครับ เรามาดูที่เครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์ก็ใช้ เครื่องไล่ฟานเหมือนเดิมนะครับ แบบเป็นเพลาขับ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ด้านในนะครับ อันนี้ก็เก็บ รายละเอียด เรียบร้อยนะครับ พร้อมเกียร์เดินหน้า ถอยหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ ก็สามารถบิดนะครับ ไฟเขียวขึ้นนี่คือเกียร์ว่างนะครับ ก็กด สตาร์ทได้เลย อันนี้ก็ได้ท่อ เอส ซี นะครับ เป็นท่อแต่งนะครับ ในปลายนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ พอเราเข้าเกียร์นะครับ เดินหน้าก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ไฟเขียวก็จะดับลงนะครับ เป็นเกียร์ว่างไฟเขียวก็จะติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาดับเครื่องก็กดปุ่ม ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ อันนี้ก็เป็นไฟด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ไฟหน้าถึงจะติด อันนี้สว่างอยู่นะครับ แต่ว่าเราถ่ายตอนกลางวันนะครับ ก็ไม่เห็นแสงไฟเท่าไหร่นะครับ ไฟเลี้ยวด้านหลังก็ติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นล้อขอบ สิบสองนะครับ เหลือถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะมาติดถังน้ำมันเพิ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาลองขับขี่ดูว่าสมรรถนะในการขับขี่จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ